สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อความรักช่วงนี้เป็นอย่างไร ความรักช่วงนี้นะครับของชาวราศีกันย์ตัวคุณเป็นอย่างไร เก้าไม้ เก้าไม้คืออะไร เก้าไม้คือตรวจสอบตรวจเช็ค เก้าไม้นะ ตรวจสอบตรวจเช็คดูซิว่ามีอะไรผิดพลาดไหม หนึ่ง keyword หนึ่งความหมาย ตรวจสอบคนรัก ตรวจสอบความรักหรือสิ่งที่กระทำ เก้าไม้ความสัมพันธ์ที่ถูกทิ้งเราต้องมาดูก่อนนะว่าไอ้ถูกทิ้งถูกทิ้งเพราะอะไร เก้าไม้การมีความเข้มแข็งมุ่งมั่นอดทน นะเราต้องมีใจเข้มแข็งอดทนไว้ก่อนนะ เก้าไม้ตรวจสอบติดตาม เพราะฉะนั้นตัวคุณน่ะตอนนี้คุณกลับมาทบทวน ถึงเหตุผล ว่าทำไมเราถึง ถูกทิ้ง หรือเราเลือกคนนี้แหละ แต่เราก็บาดเจ็บเจ็บช้ำจากการที่เราเลือกที่จะอยู่กับคนคนนี้ไง เก้าไม้ ทีนี้เรามาดูว่า ชีวิตคุณเป็นอย่างไร ถ้าตัวคุณนะรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งและชีวิตคุณ เดินออกมาจากตรงนั้นแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณถูกทิ้ง คุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณไม่ได้รับความเมตตา คุณไม่ได้รับ คุณเป็นผู้ถูกกระทำ แล้วคุณก็ละทิ้ง หาทางอื่นเถอะ ไปที่ที่ดีกว่านี้ นะ คือเดินออกมาจากตรงนั้นเลย ทิ้งความทรงจำไว้เบื้องหลัง ในเมื่อรักถูกทำร้าย นะรักถูกทำร้าย ยังไงต่อ แต่เราจะไม่ถูกทำร้ายเพราะความรักใช่ไหม สาเหตุ มีทะเลาะกันเรื่องทะเลาะกันห้าไม้มาเลยทะเลาะกัน ทะเลาะอะไรล่ะมีความขัดแย้งใช่ไหมห้าไม้มันไม่ลงรอยกันมันมีความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยขัดแย้ง ทางความคิดนะ มีเรื่องวุ่นวายเข้ามาให้เยอะแยะเลยเรื่องวุ่นวายหรือว่า อาจจะเป็นเพราะคนญาติเยอะพี่น้องเยอะโอ้วุ่นวายปัญหาเยอะ ฉันไปดีกว่า นะ ความจริงความรักรักกันสองคนแต่ มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไงวุ่นวายสับสนเยอะแยะไปหมด ใบที่สี่ สาเหตุใบที่สามนะใบที่สี่เหตุผลประกอบ5ไม้ ครอบครัวกฎระเบียบเยอะแยะ อากงอาม่าอาเซอะไรนะอาซออาเจโอ้ วุ่นวายไปหมดกฎระเบียบกฎนู่นกฎนี่โอ้ไม่มันเลยความรักครั้งนี้ ต้องทำตามกฎทำตามธรรมเนียมประเพณีของบ้านนั่นอีก โอ้ ฉันออกมาอยู่ของฉันเฉยๆดีกว่า สรุปแล้วฉันออกมาทำอะไรก็ได้มาทำตามใจ ของฉันดีกว่า9ถ้วยฉันผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วฉันไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นแล้ว9ถ้วยฉันก็มีเสน่ห์พอตัวเหมือนกันนะฉันก็พอจะอยู่ได้มีความมั่นอกมั่นใจ เปิดใจกว้างวางอดีตทิ้งไว้เบื้องหลังนะสิ่งเห็นไหม8ถ้วย9ถ้วยวางอดีตทิ้งไว้เบื้องหลัง นะครับ9ถ้วยเดี๋ยวฉันไปเลือกคนอื่นก็ได้มีให้เลือกเยอะแยะโอ้ยฉันสวยฉันหล่อ ไปหา เอาที่อื่นดีกว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่ไหวแล้วความรักที่อยู่ตรงนี้ โหเรื่องเยอะเรื่องแยะทะเลาะกันทุกวันไม่รู้กฎระเบียบบ้าๆบอๆอะไร โอเค มันเป็นซะอย่างนั้น โอเคทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้ความรักของคุณเนี่ยช่วงเนี้ยที่ว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งแล้วคุณที่จะเดินออกมานะ เดินออกมาจากตรงนั้นแล้วเพื่อจะมาเริ่มต้นใหม่ตั้งตัวใหม่อะไรใหม่ ถามว่า มันดีไหมคุณคิดอย่างเงี้ยความรักช่วงเนี้ยที่คุณคิดแบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นกับคุณในครั้งเนี้ยมันดีไหม Chariot มา The Sun มา มันต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ายอมรับความเป็นจริง Chariot อย่าฝืนอย่าทน ประคับประคองได้แต่ ต้องอยู่ในที่ถูกที่ควรถ้ามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันเยอะไปแล้ว Chariot The Sun ตัดสินใจแล้วออกมาเลยควบม้าออกมาเลย ถามว่าดีไหมล่ะแต่ก็เป็นห่วงลูกใช่ไหมล่ะน่าจะเป็นลักษณะของครอบครัวกงสีครอบครัว ที่มีญาติพี่น้องมาวุ่นวายในชีวิต มันก็ทะเลาะกันทุกวันนะเนาะบางครั้งบางทีเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของบ้านอีกตัวเองเป็นผู้นำครอบครัวอีกโอ้ยทะเลาะกันชงเชงชงเชง มันก็ต้องประคับประคองนะ มันอาจจะมีเรื่องลูกขึ้นมา เกี่ยวข้องด้วยอาจจะมีเรื่องของบุตร เรื่องการดูแลบุตรเรื่องของการ เอาใจใส่อะไรพวกนี้มันปัญหาของผู้ใหญ่นะมันก็ไปตกที่เด็ก ต้องสถานการณ์ประคับประคองไว้ก่อนไอ้ไม่ดีล่ะ มันไม่ดียังไง สองเหรียญ มันมีเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายมันเป็นเรื่องของความฟุ่มเฟือยมันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายมีบางสิ่งต้องทำเยอะแยะต้อง ปรับสมดุล มันก็ต้องเรื่องของการปรับ balance ปรับสมดุลเข้าไป นะครับ High Priestess เอามาดูความหมายของ High Priestess กัน แอบซ่อนมันมีอะไรหลายอย่างที่แอบซ่อนไว้ ยักยอกเงินเหรอมีเรื่องเงินที่แอบซ่อนไว้เหรอ มายาที่ปิดบังใจเป็นการแสดง ชีวิตจริงไม่ใช่มันเป็นการแสดง คนที่มีอารมณ์ซับซ้อนเหรอโอ้ ความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นปกปิด บังไว้มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการปรับตัว ปรับความคิดปรับทัศนคติ โอเคละแต่ผมมองว่า มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเกิด คนอยู่ในระบบครอบครัวใหญ่แล้วเงิน ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะเงินกองทุนรวมใช่ป่ะกงสีถ้าคุณออกมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีในเรื่องของเงินเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของ อะไรต่ออะไรที่มาเกี่ยวข้องเยอะแยะ แต่ผมมองไปเรื่อง ของเงินนะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันต้องหมดไปกับเรื่องนี้แหละ โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับราศีกันย์เรื่องมันจะกว้างๆนิดหนึ่งมันเป็นเหตุการณ์แบบ ของใครหลายๆคนนะ แล้วมัน เกิดขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ตรงกับทุกคนใช่ไหม แต่ผมมองไพ่เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่แต่งงานเข้ามาอยู่ ในครอบครัวใหญ่แล้วมีเรื่องของการเงินความคิดเห็นไม่ตรงกัน เรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการดูแลเรื่องของความวุ่นวายความคิดคนเยอะแยะอะไรประมาณนี้นะครับความรักมันไม่ได้อยู่แค่คนสองคนแล้วมันถูก มีกฎระเบียบกฎของบ้านกฎของคนนั้นกฎของคนนี้ คนเยอะเรื่องก็เยอะด้วยตามมาเช่นกันนะครับความรักช่วงนี้ก็จะวุ่นวายวุ่นวายนิดหนึ่งนะ โอเคล่ะแต่ก็ประคับประคองไปได้นะมันไม่ได้ถึงขั้นจะแตกหักอะไรสัก ขนาดนั้นมันก็ต้องมีการปรับตัวปรับใจค่อยๆปรับกันไปนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาลีออนมาเนี่ยคุณต้องเข้มแข็งต้องแกร่งน่าดูเลยนะโอเคเพื่อจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะครับ โอเคจบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ